10 การตัดสินใจนี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้ พยายามตั้งใจเลยว่าสิ่งนี้มันสำคัญและเราต้องทำให้ได้ คิดถึงตัวเองในวันนั้น ว่าคุณมีความสุขและมีความหวังมันแค่ไหน นี่คือสิ่งที่คุณสามารถจะ enjoy ได้เลย เพราะคุณมีมันแล้ว วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับ หลายๆ คนรู้ยอมรับแล้วด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ หลายๆ คนไม่ได้อยากเปลี่ยนแต่จำเป็นต้องเปลี่ยน หลายๆ คนอยากเปลี่ยนแต่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง เพราะว่าอาจจะไม่มีความรู้ อาจจะไม่มีความชำนาญ ไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง ไม่มีคนช่วยเปลี่ยนแปลงก็มีเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำได้จากตัวเราเอง 10 การตัดสินใจนี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ถ้าเราอนุญาตให้มันเปลี่ยนนะครับ 10 decisions that change your life มาจากหนังสือชื่อ The Truth About Everything ผมว่าสำหรับคนที่ช่วงนี้คำนี้ดีจะแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะ และสิ่งที่เราอยากเน้นย้ำก็คือว่าหนังสือหลายเล่มเนี่ยมันอ่านง่ายมากนะ มันอ่านง่ายในแง่ที่ว่าลองดูแล้วเนี่ยศัพท์ยากจะค่อนข้างน้อย เป็นอะไรที่มันสั้นๆนะครับ อ่านกระชับกระชับจบในตอน เหมาะมากกับการอ่านแบบสมมุติว่านั่งรถไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบ1ทริป หรือว่านั่งรถไฟฟ้าจากที่ทำงานกลับบ้านอ่านจบ chapter หนึ่งแล้วประมาณนี้ แล้วก็ซึมซับได้เร็วได้ดีนะครับ แล้วก็ซึมซับง่ายย่อยง่ายประมาณนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างเรื่องนี้เป็นต้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูกันว่าเราตัดสินใจเรื่องอะไร 10 อย่างแล้วชีวิตสามารถจะเปลี่ยนได้อย่างยิ่งเลย อันแรก deciding that you have the power to change ก็คือคุณต้องเชื่อก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ต้องรอทุกองค์ประกอบในชีวิตมาช่วยมาเอื้อก็ได้นะ เช่น คุณก็ต้องเจอแบบคนที่ช่วยคุณ คุณต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง ต้องมีความรู้ต้องต่างๆ นานาถึงจะเปลี่ยนได้ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนและฉันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนชีวิตของฉันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใครมาช่วยนะครับ The day you decide you want to change something about your life is the first step of the journey. เราเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองเลย แต่ต้องไม่คาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำได้ทันที แล้วก็เป็นขั้นตอนที่แบบรวดเร็วว่องไวนะครับ บางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องใช้เวลานานมาก ต้องค่อยๆหาวิธี แต่เราเริ่มได้ทันทีด้วยตัวเราเอง นั่นคือข้อ 1 ข้อ 2 บอกว่า when you choose to make your work what you're passionate about, that's how the change started. เมื่อคุณสามารถจะตัดสินใจได้ว่าเอาล่ะ รู้นะว่าบิลเนี่ยต้องจ่ายอยู่ค่ามือถือค่า ค่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทาง เงินที่ต้องให้พ่อแม่เอ่ยต่างๆ นานา มันยังต้องมีค่าใช้จ่าย เข้าใจครับ แต่ว่าเมื่อเราตัดสินใจว่าไหนๆเราก็ต้องทำงานและเหนื่อยกับแต่ละวันอยู่แล้วเพื่อได้เงินมาดำรงชีพ งั้นพยายามตั้งใจจะเปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ให้เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยดีไหมไหนๆก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย วันทำงานก็ไม่ลดไปจาก 5 วัน 7 5 วัน 6 วันต่อสัปดาห์หรอก แต่ 5-6 วันต่อสัปดาห์นั้นเนี่ยแทนที่จะอยู่กับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ หรือว่าฝืนเราเหลือเกิน เราไปหาสิ่งที่เราชอบมากๆ แล้วอยู่กับมันแล้วเหนื่อยกับมันเท่าๆกัน จะดีไหมนะครับ นั่นคือการตัดสินใจที่คุณทำได้เลยอย่างที่ 2 อย่างที่ 3 when you make your own family อันนี้น่าสนใจมากนะ นิยามของ family เนี่ยมันไม่ใช่แค่ blood family คือ blood related ต้องมีความผูกพันทางสายเลือดเท่านั้น but you can decide who that consists of มันอาจจะเป็น biological family ก็ได้นะ ก็คือ biological family members ก็คือคนที่ผูกพันทางสายเลือดด้วย It could be men, it could be women, it could be your friends, it could be your spouses. Spouses ก็คือคู่แต่งงานสามีหรือภรรยา It could be your lovers, it could be your kids, animals, whomever ใครก็ได้ คุณสามารถจะเรียกใครและเลือกใคร มาเป็นครอบครัวของคุณก็ได้ คุณดีไซน์ครอบครัวของคุณเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดคุณตัดสินใจแบบนี้ได้เนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปหาปมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว แล้วบอกว่าก็ฉันเกิดมาในบ้านแบบนี้ ครอบครัวอย่างนี้ มีคนนี้เป็นพ่อ มีคนนี้เป็นแม่ มีคนนี้เป็นพี่น้อง มันเลยส่งผลให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ไงล่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันเลือกไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคุณตัดสินใจและเลือกได้นะ ว่าจะอนุญาตและเลือกใครเข้ามาเป็นครอบครัวของคุณ ขยาย definition ของ family ออกไปนะครับ อันต่อมาคือ when you start living within your means ประโยคนี้ก็แปลว่าการที่เราสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ ตามแต่รายรับของเรา เช่น หาเงินได้เดือนละ 20,000 บาท แต่ถ้าสมมติเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ spend รวมๆแล้ว 40,000 เฮ้ย อยู่ยังไงวะ อยู่ยังไงก่อน แล้วจะใช้หนี้ทั้งหมดนี้ได้อย่างไร นี่คือไม่ได้ living within your means แล้วนะ มันต้องแบบ match กันให้ได้ระหว่างสิ่งที่คุณหาได้ กับสิ่งที่คุณใช้จ่ายและสิ่งที่คุณเก็บ พยายามให้มันสมดุลกันนะ ไม่ได้แปลว่าให้แบบประหยัดสุดๆเท่านั้น หรือต้องใช้จ่ายแบบนี้เท่านั้นนะ แต่ว่าคุณต้อง match ให้ได้ว่าโอเค ถ้ารู้ว่าอยากจะมีรายจ่ายมากกว่านี้ อยากจะใช้จ่ายมากกว่านี้ ก็ต้องพยายามหาทางให้รายได้เนี่ยมันมา cover แล้วยังพอเหลือจ่ายแล้วก็เหลือเก็บด้วยประมาณนั้นนะครับ ก็คือ live within your means นะครับ อันต่อมาคือ when you discover the simple things that make you happy and make it a point to do them every day Make it a point to something ก็คือพยายามตั้งใจเลยว่าสิ่งนี้มันสำคัญและเราต้องทำให้ได้นะครับ ต้องหาให้พบครับว่าอะไรนะที่มันจะเป็นสิ่งง่ายๆง่ายๆและอาจจะเล็กๆด้วย ที่ทำทุกวันแล้วมีความสุข หาให้เจอนะครับแล้วตัดสินใจเลยว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน กิจวัตรประจำวันของคุณให้ได้ การอ่านเอ่ยขนมบางอย่าง อาหารบางอย่าง กิจกรรมบางอย่าง คนบางคนที่คุณอยากเจอทุกวัน อย่างเงี้ยมันก็สามารถจะเป็น one simple thing that you can do every day and that could guarantee that it would bring you joy นะครับ So the best way to change your life is to change the little daily routine things, the things that will up your baseline of happiness. คือขอให้ทำสิ่งเนี้ยทุกวัน มันจะขยับค่ามาตรฐานความสุขของคุณขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หาให้เจอว่ามันคืออะไร อันต่อมาคือ when you choose to give your time and energy to others and not just to yourself. การที่เราต้องอุทิศเวลาและพลังงานให้กับคนอื่นด้วย คือเราต้องตัดสินใจว่าเอาละเข้าใจว่าชีวิตนี้ต้องทำเพื่อตัวเอง ชีวิตนี้ต้องหาเงิน ชีวิตนี้ต้องทำงานที่จะทำให้เรามีการเติบโตมีอนาคตที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจได้ว่า พลังงานและเวลาส่วนหนึ่งต้องแบ่งมาทำเพื่อคนอื่นให้ได้ด้วยนะครับ ให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยว่า เพื่อเราและเพื่อคนอื่น คนอื่นที่ว่านี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคน อีก10คน อีกหนึ่ง community หรือเพื่อโลกนี้แล้วแต่คุณจะดีไซน์ แต่มันต้องมีคนอื่นอยู่ในสมการด้วยเสมอ ในทุกสิ่งที่คุณอยากจะทำ ต่อมาบอกว่า when you work toward embracing what you can't change คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็จริง แต่บางอย่างมันก็เปลี่ยนไม่ได้จริง ๆ ถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันคืออะไร และพยายามจะทำความเข้าใจและรับได้ว่าบางอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย มันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้น how you work with it, how you work around it ก็เป็นสิ่งที่คุณต้อง figure out คือคิดให้ออกด้วยว่าจะทำยังไงกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้จริง ๆ ในชีวิตนี้ อันต่อมาคือ when you take the time to just stop and enjoy the moment you're in คือมีความสุขกับปัจจุบันขณะ ฟังแล้วมันฟังดูแบบเป็นหลักธรรมเป็นปรัชญาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ผมชอบประโยคนี้ในหนังสือนี้มาก เขาบอกว่า consider what you have now that you thought you'd be happy once you got. สิ่งที่คุณมีอยู่ทุกวันเนี่ย คุณลองมองย้อนกลับไปสักกี่ปีก็ไม่รู้สมัยที่คุณยังไม่มี และคุณคิดว่าถ้าเรามีสิ่งนี้เราจะ happy มากเลยนะ ยังจำวันนั้นได้หรือเปล่า โหถ้ามีโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะ เราจะ happy โคตรๆเลย วันนี้ลองดูโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ คิดถึงตัวเองในวันนั้น ว่าคุณมีความสุขและมีความหวังมันแค่ไหน นี่คือสิ่งที่คุณสามารถจะ enjoy ได้เลย เพราะคุณมีมันแล้ว หลาย ๆ ครั้งความทุกข์ ความหงุดหงิดกับชีวิต มันจะเกิดขึ้นจาก what you don't have and you wish you had อยากจะมีสิ่งนี้มันยังไม่มีมันเลยกระวนกระวาย จนลืมไปเลยว่ามันยังมีหลายอย่างที่คุณเคยอยากมีแล้ววันนี้มีแล้ว ประเด็นคืออย่าลืมสิ่งเหล่านั้น อย่าลืมความรู้สึกเหล่านั้นนะครับ อันต่อมาคือ when you love whom you actually love เข้าใจแหละว่ามีหลายครั้งที่คนมาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะฐานะแฟนหรืออะไรก็ตามทีนะ ด้วยหลากหลายเหตุผลครับ เขาบอกว่า people aren't always together because they love each other มันมีหลากหลายเหตุผลที่คนต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับ เหมือนกับเรื่องงานเมื่อกี้เลยไหนๆมันต้องเหนื่อยเท่ากันแล้วอะทำงาน 5-6 วันต่อสัปดาห์ สิ่งที่ได้มาคือเงินคือการเติบโตคืออนาคตคืออะไรบางอย่างไหนๆต้องเหนื่อยเท่ากันไปเหนื่อยกับสิ่งที่เรารักดีไหมเหมือนกันทุก relationship ต้อง invest ทุก relationship จะมีปัญหาครับ ทุก relationship ต้องมีการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักหรือไม่รักก็ตามที ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที มันต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ไหนๆต้องเจอกับอุปสรรคเหล่านี้อยู่แล้ว ในการทำให้ relationship มัน work นะทำกับคนที่เรารักดีกว่า แล้วสุดท้ายก็คือ when you know you want a change because it's the first step in changing ต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าต้องเปลี่ยนจริงหรือเปล่าวะหรือว่าต้องเปลี่ยนเหรอ สิ่งที่เราทำอยู่มันดีแล้วเราอยากจะยึดมันเอาไว้ เพราะมันเคยสำเร็จมันเคยเป็นความภูมิใจของเรามาก่อน มันเคยสร้างรายได้ให้เรามาก่อน สร้างความสำเร็จในบางรูปแบบ สร้างการรับรู้ของคน สร้างความมีชื่อเสียงให้เรามาก่อน เราก็ไม่อยากปล่อยมันไปง่าย ๆ แต่คุณต้องรู้ว่าเป็น step แรกเลยครับ ต้องรู้ก่อนว่าต้องเปลี่ยนแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่งั้นอยู่ต่อไปไม่ได้ ไม่งั้นเราจะไม่เจออะไรใหม่ๆ ไม่งั้นเราจะไม่มีความสุข เราจะโดนอะไรเก่าๆที่เรายังไม่สามารถปล่อยไปจากมือได้เนี่ยกัดกินไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิด คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องเปลี่ยน ถึงจะเป็น step แรกของการเปลี่ยนแปลง หนังสือเล่มนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งชื่อว่า The Truth About Everything นะครับ โดย Brianna Wiest ครับ ขึ้นปกให้ดูนะฮะ น่าสนใจ Goodreads ได้ 3.9 ครับ จาก 5 ดาวนะครับ Amazon Review ให้ 4.5 แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีขายที่ Book Depository ครับ ขายอยู่ 455 บาทนะครับ แล้วก็ Kindle version เป็น e-book ขายอยู่ที่7เหรียญ99 ราคาน่ารักน่าชังนะครับ โอเคเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดอยากจะได้เป็น audio book คือขี้เกียจอ่านเองนะครับ แล้วก็อยากให้มีคนอ่านให้ฟัง แล้วก็เป็นการฝึกภาษาอังกฤษด้วย แนะนำเป็น audio book นะครับ ซึ่งก็หาได้ที่แอปหรือว่าเว็บไซต์ Audible นะครับ Audio book version list price อยู่ที่2เหรียญ99 เอง ราคาโอเคมากนะครับ แล้วก็บางทีจะเซลล์เหมือนตอนนี้เซลล์อยู่ที่เหรียญ99 เพราะฉะนั้นก็รีบไปฉกฉวยเอาไว้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ